หา D-Max Cab Auto พร้อมแม็กซิ่งอยู่หรือเปล่าคะ วันนี้ถ้าไปป้ายแดงต้องใช้เงินออกรถ 10,000 20,000 30,000 เก็บไว้พาคนที่คุณรักไปเที่ยวค่ะ เพราะวันนี้ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์จัดให้เลยค่ะกับ Isuzu D-Max 1.9 ค่ะ DDI Spec Cab ตัว S Auto ทั้ง 5 คันนี้ ต้องบอกว่าทุกคันนะเป็นรถที่เป็นไมล์20 ทั้งหมดค่ะ ปี 20 21 ทั้งนั้นเครื่องยนต์ 1.9 บางคันมีแม็กให้แล้วใครอยากได้พร้อมแม็กซิ่งเอาแม็กซิ่งไป ใครอยากได้รถเดิมเอารถเดิมไป แต่ที่แน่ทุกคันทันราคากว่าหน้าป้ายถึง 50,000 บาท
pcccar รถสวย ไลน์แอท @pcccar
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วค่ะ และแน่นอนนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามนะช่องนะคะรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ แล้วก็ช่องอื่นๆที่เป็นเครือข่ายของเราด้วยค่ะ ทุกคนค่ะหลังจากที่หลายคนนะคะได้เจอโปรโมชั่น Revo Cab Auto กันไปแล้ว แน่นอนค่ะว่าราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีรถที่ตอบโจทย์นะลูกค้าโดยเฉพาะกระบะเนี่ยมากกว่า 70-80 คันกระบะอย่างเดียวค่ะ และแน่นอนค่ะเมื่อเราเอา Revo Cab Auto มาเทแล้วนะคะมีเหรอเราจะไม่เอานะคะอีกแบรนด์หนึ่งเจ้าตลาดที่เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นโรงงานนะคะ วัยรุ่นสร้างตัวขายของตลาดนัดผู้รับเหมาก่อสร้าง หรือแม้กระทั่งนั้นในวัยกลางคนที่อยากได้กระบะแคปออโต้สักหนึ่งคันข้อดีของออโต้เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะว่า วันนี้ถ้าคุณจะหารถใช้งานสักหนึ่งคันเนี่ยถ้าคุณจะไปซื้อรถเก๋งเลยบางทีต้องขนของก็ไม่มีที่ขนของอีกเดินทางไปต่างจังหวัดก็ไม่มีที่ขนของ ถ้าคุณจะเลือกเป็นกระบะที่เป็นแคปที่เป็นยกสูง คุณก็ต้องบอกเลยว่าราคามันก็จะตึงไปนะคะอาจจะผ่อนเกินหมื่นขึ้นไป แล้ววันนี้ค่ะโบก็เลยหาแคปออโต้เป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดเลยเพราะว่าถ้าจะเป็น manual เนี่ยบางทีผู้หญิงหรือสาวๆหรือว่าใครที่อายุมากขึ้นแล้วไม่อยากจะขับแล้วนะคะ manual เพราะว่าปวดขาค่ะนะคะเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกบ้านเรารถติดค่ะแน่นอนวันนี้แคปออโต้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วค่ะในโปรโมชั่นคลิปนี้ ต้องบอกก่อนนะคะว่าใครอยากได้โปรโมชั่นพิเศษอยากจะให้ติดตามกันไปจนถึงท้ายคลิป แต่เอาล่ะเดี๋ยววันนี้โบพามาดูก่อนว่ามีรถตัวไหนบ้าง D-Max Cab Auto ปี 20 ของโบเนี่ยที่จะเอามาเทกระจายวันนี้รถราคาหน้าป้ายกว่า 50,000 เนี่ยมันสวยจริงไหมมันเป็นรถชนหนักหรือเปล่าคุณโบ มันใช่หรอ ดอกเบี้ยจะถูกกว่าป้ายแดงจริงไหมราคาจะหันจากป้ายแดงกว่า 200,000 กว่าบาทเลยจริงไหมออกง่ายกว่าป้ายแดงจริงไหมภาระเยอะออกได้จริงหรือเปล่าไม่มีเครดิตได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยหรอ ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มีคำตอบแน่นอนเอาละค่ะเดี๋ยวโบพาทุกคนนะมาดูในส่วนของกระบะแคปออโต้นะในค่ายรถยนต์ Isuzu D-Max กันบ้างดีกว่าค่ะ แน่นอนทุกวันนี้โบเอา 5 นะคะ 5 คันเลยนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นแคปออโต้ทั้งหมดและแต่ละคันจะเป็นรถเดิมก็มีเป็นแม็กเวลก็มี TE 37 ก็มีค่ะ ใครชอบคันไหนจำทะเบียนรถไว้และแคปมาแล้วก็ติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างที่ขึ้นไว้อยู่นี้ได้เลยค่ะเอาละค่ะมาดูกันที่คันแรกค่ะสำหรับ Isuzu D-Max 1.9 DDI Spec Cab ตัว S นะคะก็เป็นแคปออโต้ตัวเริ่มต้น ตัวนี้มากับล้อแม็กนะคะแม็กใหม่แม็กเวลใหม่ทั้ง 4 ล้อแบบนี้ค่ะทุกคนต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้ข้างในยังใหม่มากๆเลขไมล์ประมาณแค่ 14,000 เท่านั้นเดิมทั้งคันกริบทั้งคันแบบนี้ ที่สำคัญไฮไลท์ค่ะ ถ้าวันนี้คุณไปออกป้ายแดงนอกจากเจอดอกเบี้ยนะคะ ตลอดสัญญาเนี่ยอยู่ที่ 4-5 บาทแล้วในกรณีที่เราใช้เงินออกรถแค่ 5%นะคะ เจอแน่นอน แต่วันนี้นี่ทุกคนดูดิเห็นปะจอ Android พร้อมกับกล้องถอยคันนี้มีมาให้แล้วนะคะทุกคนอย่างนี้เลยนะ cab ออโต้เนี่ยเป็นอะไรที่สบายสุดนะคะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยหมดแล้วหมดยุคการปีนขึ้นปีนลงแล้วเพราะว่าเป็น cab เปิดได้แบบนี้นะคะ อย่างที่บอกแหละถ้าวันนี้คุณอยากจะได้รถคันแรก หรือจะอยากจะได้รถใช้งานจริงผมมองว่า cab ออโต้ตอบโจทย์ที่สุดเพราะว่าผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีบางทีเนี่ยบางบ้านเนี่ยพ่อบ้านเนี่ยขับ manual ได้ แต่แม่บ้านเนี่ยขับ manual ไม่ได้ เวลาจะขยับรถออกไปไหนมาไหนเนี่ยลำบากลำบนนะคะเพราะฉะนั้นออโต้ไปเลยจบมากเลยค่ะ แล้วนี่เห็นปะแม็กเวลค่ะ4ล้อนะคะเป็นแม็กใหม่ด้วยนะคะทุกคนคันนี้ใครได้ไปคือคุ้มมากๆ ตัวนี้เป็นรถปี 21 แท้ทะเบียน 6243 เลขไมล์14,000 เท่านั้นค่ะ มาดูกันที่อีกหนึ่งคันคือคันนี้เลยเห็นไหมกระจังหน้าเปลี่ยนเป็น Piano Black นะคะแล้วก็มีอีซูนะสีแดงสัญลักษณ์แบบนี้จริงๆแล้วมันเป็นของตัว X Series นะแต่นี้ใครที่ชอบอีซูสีแดงแบบนี้คันนี้ตอบโจทย์มากๆ และที่สำคัญคันนี้นะมากับล้อแม็กนะคะ TE 37 6ก้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านในยังสวยมากๆ คันนี้เนี่ยเป็นคันพิเศษนิดนึงนะเนื่องจากจะมีการตกแต่งอะไรต่างๆนะเข้ามาเพิ่มเติมให้พอสมควรจากเจ้าของเดิม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่อนะคะหรือในส่วนของการเซ็ตช่วงล่างมาแล้วอย่างดีเช่นเดียวกัน อันนี้วัยรุ่นสร้างตัวคนไหนที่วันนี้อยากได้ D-Max Cab ออโต้เพิ่งเริ่มทำงานได้ 1 ปีวัยรุ่นโรงงานนะคะ ไม่มีเครดิตไม่เคยผ่อนอะไรเลย ไปออกรถป้ายแดงเนี่ยรับรองว่าดอกแพงมากๆ หรือไปซื้อที่อื่นก็รับรองเลยว่าเจอแน่นอนกระบะดอกเบี้ย 7 บาท 8 บาท เป็นสิ่งที่คุณเลี่ยงไม่ได้ ถ้าวันนี้ดอกเบี้ยเป็นนะคะ ข้อจำกัดในการที่คุณจะออกรถสักคันเพราะอะไรรู้ว่าดอกเบี้ย 4 บาท 5 บาทที่แตกต่างกันวันนี้มันทำให้ยอดผ่อนของเราเนี่ยต่างกันอยู่ที่เดือนละประมาณ 2-3 พันเลยนะ 2-3 พันก็ตีสักวันละ100เพราะฉะนั้นคลิปนี้เวลานี้เดือนมิถุนายนนี้เป็นโอกาสดีมากเลยที่คุณจะได้ประหยัดดอกเบี้ยกว่า 100,000 บาทจริงๆค่ะถัดมาอีกหนึ่งคันคันนี้ไฮไลท์สุดพิเศษและพิเศษสุดนะหลายคนจะเห็นว่ากระจังหน้าน้องไม่ได้เหมือนใคร เพราะตัวนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max ค่ะ 1.9 Highlander นะ DDI ตัว Z Active เป็นตัวท็อปเลยนะเป็นตัวท็อปเลยปี 2020 นะซึ่งคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าเป็น Z Active เอ๊ะแต่ทำไมมันดูเตี้ยๆเหรอคุณบอกอ่ะอย่างนี้นะคะเจ้าของเดิมนะคะเอาไปทำเป็นรถโหลดมาแล้วเอาทำเป็นยีราฟมาให้แล้วนะคะก็จะมีทั้งแม็กเวลให้มีเบรกให้ด้วย ข้างใน Z Active มีอะไรเดี๋ยวให้ตากล้องพาเข้าไปดูนะคะ ก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วตัวท็อปของ Highlander ที่เป็นหน้าตาแบบนี้โฉมเนี่ยทุกคนด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยนะ ก็จะมีทั้งในส่วนของระบบลื่นไถลให้นะคะ แล้วก็ เป็นนะคะ navi มาให้อันนี้คือเดิมโรงงานเลยนะ มี cruise control ให้นะคะ เป็นตัวท็อปเลย มี push start ให้ตัวนี้ออกห้างนะโบตีสักอยู่ประมาณ 900,000 กว่าบาทนะคะ แน่นอนจัดให้เหมือนเดิม ใครอยากได้คันนี้ลดราคาหั่นราคาลดแหลกแจกแถมแน่นอน เพราะว่ามาจากคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้ภายในก็ยังใหม่อยู่เลยนะ เลขไมล์น้องเพียงแค่ 30,000 เท่านั้นเองทุกคน บอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับคันนี้รถปี 20 แล้วได้ตัวท็อปเลยค่ะ เอาละค่ะ หลายคนอาจจะดู 3 คันแรกแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าอ๋อมันมีแม็กมีนู่นมีนี่แล้วถ้าเกิดสมมติวันนี้ว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าคนไหนที่รู้สึกว่าอยากจะได้รถเอาไปทำมาค้าขาย อยากจะได้รถเดิมๆเลยลูกแม่อยากได้แค่รถหนึ่งคันที่แม่จะเอาไปค้าขายได้ คุณพ่อขับได้ คุณแม่ขับได้นะคะ หรือพนักงานบริษัทคนไหนที่รู้สึกว่าอยากจะได้รถสักคันค่ะคุณโบแต่ผมไม่ได้อยากได้แม็กเมิกอะไร ผมอยากได้แค่รถเดิมๆเพราะว่าผมจะเอาไปประกอบอาชีพ ใช้ชีวิตประจำวันปกติ ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากมายมีเดิมๆไหมครับคันนี้เลยค่ะนะ D-Max Cab Auto เหมือนกันรถเดิมโรงงานอีซูซุแท้รถปี 21 นะคะทุกคน คันนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ Cab Auto สเปค Cab S ค่ะ DDI เลขไมล์นะคะ 20,000 นะคะ 2,000 เท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะทุกคนคือแบบดูดิเห็นปะ คือข้างในคือใหม่แบบนี้เลยนะ ข้อดีของ D-Max นะคะ ที่เป็น Cab Auto ตัว S เมื่อเทียบกับรุ่นเพื่อนบ้าน ทุกคนโบจะบอกให้ตัวนี้นะ มันมีทั้งระบบกันลื่นไถลให้ ระบบช่วยลงทางลาดชันให้มันมีตั้งแต่สเปค Cab S เลย เพราะปกติถ้าเป็นแบรนด์อื่นเนี่ยบางทีเนี่ยพวกช่วยลงทางลาดชันนะ พวกการลื่นไถลพวกนี้ทุกคนจะเจอกับรถที่เป็นตัวท็อปๆเท่านั้น ก็แน่นอนค่ะ พอไปเจอตัวท็อปเวลาจ่ายก็จ่ายราคาตัวท็อปแพงกว่าผ่อนแพงกว่าดอกเบี้ยแพงกว่า แต่อันนี้คือมีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น อันนี้เป็นข้อดีเลยถ้าเราจะหารถคันแรกสักคัน จะหารถเอาไว้ใช้งานสักคันบางคนมีรถเก๋งอยู่แล้วอยากซื้อเพิ่ม อยากซื้อเพิ่มเนี่ยแล้วมีรถเก๋งอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องเอารถที่เน้นใช้งานแล้วก็ต้องคุ้มด้วยโปรโมชั่นคุ้มด้วยดอกเบี้ยด้วยเพราะเป็นรถคันที่ 2 แล้ว ที่เราต้องจ่ายดอกเบี้ยไปโบก็เลยแนะนำแบบนี้ว่าถ้าเราเลือกสักคันเนี่ยเลือกที่เป็นแบบอะไรที่มันคุ้มค่ามากกว่า เน้นใช้งานได้จริงขับง่าย ใช้งานง่ายไม่ได้หวือหวาเกินไปอันนี้คุ้มสุดแล้วสำหรับการซื้อรถหนึ่งคันถัดมาอีกหนึ่งคันค่ะคันนี้นะล้อแม็กนะคะทั้ง 4 ล้อล้อแม็กใหม่เช่นเดียวกันค่ะ Cab Auto คันนี้ทะเบียน 4766 ทุกคนคะใครดูคลิปนี้ทุกคนชอบคันไหนทุกคนแคปรุ่นนั้นมาแคปทะเบียนนั้นมาให้โบ และเดี๋ยวโบจัดโปรโมชั่นให้แคปมาได้เลยค่ะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับจอ Android และกล้องหลังอีกเช่นเดียวกันค่ะนะนี่เห็นไหมคะมีจอ Android มีกล้องหลังให้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์มากเลยนะสาวๆจ๋าสาวๆคนไหนที่รู้สึกว่าขายของออนไลน์ขายของตลาดนัดเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเราก็ขับกระบะได้แล้วนะเพราะกระบะ Cab Auto ขับง่ายเป็นเกียร์ออโต้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใครที่รู้สึกว่าช่วงหลังมันยาว ต้องมีกล้องถอยช่วยในการขับอะไรในการจอดอะไรพวกนี้อันนี้จัดให้หมดแล้วเป็นจอ Android พร้อมกล้องหลังด้วยนะคะ เด็กๆเล่นได้แชร์ YouTube ได้แชร์บลูทูธแชร์ไวไฟทำได้หมดเลยค่ะเอาละค่ะมาถึงช่วงท้ายคลิปโปรโมชั่นแบบนี้ วันนี้นะตามที่สัญญากันไว้ในไฮไลท์และต้นคลิปเลยว่าวันนี้โบจะมาแจกโปรโมชั่นสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้มาเท่านั้นนะวันนี้จัดให้เลยค่ะ D-Max Cab Auto Spec Cab DDI ตัว S 1.9 ปี 20 ขึ้นไปเลขไมล์เริ่มต้น 14,000 เท่านั้น วันนี้จัดโปรรถแหลกกว่า 3 ต่อค่ะ ต่อแรกทุกคันที่อยู่หลังโบตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ลดราคากว่าหน้าป้าย 50,000 บาทค่ะทุกคน 50,000 จริงๆนะ ราคาเดิมหน้าป้ายทุกคันมีสคบหมดทุกคัน เพราะเรานะอยู่ในสมาคมผู้ประกอบการรถใช้แล้วนะ ทุกอย่างเราทำตามกฎระเบียบทั้งหมด มีสคบครบทุกคันลดราคากว่าหน้าป้ายกว่า 50,000 บาท และต่อที่ 2 ค่ะ วันนี้เหมือนที่โบย้ำแล้วย้ำอีกทุกคนค่ะ จะซื้อรถสักหนึ่งคันในช่วงนี้ก็ไม่ควรจะลงทุนเยอะ 30,000 40,000 50,000 100,000 200,000 เก็บไว้ในกระเป๋าของคุณนะคะ เพราะวันนี้ดอกเบี้ยเราถูกมาก ย้ำว่าถูกมาก ถูกกว่าป้ายแดงท้าให้ทุกคนเอาตารางป้ายแดงมาชนเลย เพราะวันนี้ค่ะออกรถเริ่มต้น 0%ค่ะ แต่ดอกเบี้ย 7 ปี 2.99 ตลอดอายุสัญญา ไม่มีบวกเพิ่มย้ำนะคะว่าไม่มีบวกเพิ่มและต่อที่ 3 ค่ะ ทุกคันที่อยู่ด้านหลังโบนี้จะไปผ่อนแพงทำไม 10,000 20,000 8,000 9,000 ไม่ต้องเก็บไว้ในกระเป๋า วันนี้ผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะต้องย้ำก่อนเลยค่ะ ว่าจะอยู่กับทุกๆคนนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้มาเท่านั้น ใครสนใจแคปคลิปวิดีโอนี้มาสนใจคันไหนแคปมาแล้วติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ หลังโบนี่ทุกคันนะคะปีใหม่ทุกคันรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้100%และสำหรับวันนี้ใครที่ดูคลิปมาแล้วก็บอกว่าคุณโบอยู่ต่างจังหวัดทำยังไงออกได้ไหมไม่ได้มาดูรถเองทำยังไงออกได้ไหมไม่มั่นใจในรถเลยทำยังไงบ้าง ทุกคันที่อยู่ด้านหลังโบผ่านการตรวจสภาพจากบริษัท Go Inspection มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่อยากได้warranty การตรวจสภาพ 200 กว่าจุดคันไหนทักมาหาเราได้เลย เรามีแอดมินคอยส่งไฟล์ตรวจสภาพให้คุณดู และอยู่ต่างจังหวัดทำยังไง เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านทั่วทุกพื้นที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่เหนืออยู่กลางอยู่อีสานอยู่ใต้และที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านทลายทุกข้อจำกัดที่คุณจะซื้อรถสักหนึ่งคันแล้วค่ะ วันนี้ถ้าหากคุณเป็นคนที่หารถแคปออโต้ไว้ใช้งานจริงๆบอกเลยว่าถ้าไม่ซื้อคลิปนี้ไม่ซื้อตอนนี้รับรองว่าพลาดแน่นอนค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้บอลและเจ้าดีแม็กทั้ง 5 คันที่อยู่ด้านหลังนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ